มาติดตามเรื่องราวของหนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะกับพระเอกหนุ่มหล่ออารมณ์ดีแล้วก็มีรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์สำหรับบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ซึ่งเขานะคะเป็นหนึ่งในนักแสดงที่แฟนๆเนี่ยรู้จักแล้วก็ชื่นชอบมากที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิงไทยเลยล่ะค่ะโดยผลงานการละครนะคะแล้วก็ภาพยนตร์มากมายบอย ปกรณ์ค่ะมักจะได้รับบทพระเอกที่อบอุ่นแล้วก็เป็นมิตรทำให้แฟนๆเนี่ยรักแล้วก็ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นเลยล่ะค่ะและนอกจากผลงานในวงการบันเทิงแล้วนะคะ บอย ปกรณ์ค่ะยังขึ้นชื่อเรื่องนิสัยอารมณ์ดี ร่าเริง แล้วก็เข้ากับคนง่าย แต่ในชีวิตจริงค่ะ เจ้าตัวก็เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงนะคะ เมื่อมีเรื่องที่ต้องจัดการเนี่ยเขาก็พร้อมพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมค่ะ แถมยังเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างอีกด้วย และล่าสุดค่ะทำเอาชาวโซเชียลจับตาหนักมากเพราะว่ามีเรื่องราวที่ทำให้ชาวเน็ตทั้งหลายต้องหันมาสนใจอีกครั้งค่ะ เมื่อบอย ปกรณ์นะคะ ได้ออกมาโพสต์สตอรี่บน ไอ จี สีแดงเด่นสะดุดตาเลยล่ะค่ะ พร้อมกับข้อความชวนสงสัยนะคะว่า พี่ครับรบกวนมาตอบรับทราบในแชทไลน์หน่อยครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่าพี่จะทำตามข้อตกลงที่ได้คุยกันไว้ ให้ผมรออีกแล้ว ทำไมต้องให้มาตามกันในนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เจ้าหนี้ที่ feel like ลูกหนี้ว่ะซึ่งนี่ก็เป็นข้อความหนึ่งนะคะ ที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนค่ะสงสัยเลยว่าใครที่มาติดหนี้หนุ่มบอย ปกรณ์เข้าให้ จนทำให้เจ้าตัวนะคะ ถึงกับต้องเดือดแบบนี้ เพราะว่าในก่อนหน้านี้ค่ะ สตอรี่สีแดงอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้บอย ปกรณ์ก็เคยโพสต์ข้อความทวงเงินออกสื่อเช่นเดียวกัน โดยในตอนนั้นค่ะระบุข้อความว่าไม่อยากทวงเงินออกสื่อเลยครับ แต่คงจำเป็นแล้วมั้ง รีบๆติดต่อกลับมานะครับ ผมรออยู่ รอมานานแล้ว ขอบคุณครับงานนี้ค่ะต่างทำเอาแฟนๆนะคะ สงสัยกันยกใหญ่ค่ะ แล้วก็ออกมาตั้งคำถามกันค่ะว่าใครกันนะที่ยืมเงินบอย ปกรณ์แล้วไม่คืนแล้วเจ้าตัวเนี่ยหมายถึงใครกันแน่ หลายคนค่ะก็เริ่มถอดรหัสข้อความนะคะ เปรียบเทียบโพสต์เก่าแล้วก็โพสต์ใหม่ทำให้สงสัยว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่บอย ปกรณ์เนี่ยอดทนรอมานานแล้ว แต่เพราะความตรงไปตรงมาของเจ้าตัวนะคะ แล้วก็อาจจะต้องการให้เรื่องเนี่ยจบลงอย่างชัดเจน ก็เลยทำให้บอย ปกรณ์เลือกที่จะโพสต์ออกสื่อไป เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็แสดงความชัดเจนในจิตใจตัวเองนั่นเองค่ะและแน่นอนนะคะว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ชีวิตในวงการของบอย ปกรณ์กว่า สิบ ปีนะคะ ยังไม่เคยมีเรื่องราวทวงหนี้ผ่านสื่อมาก่อน ยังไงก็ตามค่ะสำหรับคำตอบที่ว่าบอย ปกรณ์เนี่ยหมายถึงใครกันแน่ ก็คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเองนะคะ แต่กว่าจะถึงตอนนั้นนะคะ ประเด็นทวงเงินของพระเอกหนุ่มคารมดีรายนี้ ก็กำลังเป็นกระแสที่แฟนคลับและชาวโซเชียลเนี่ยจับตามองเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะอ่ะเอาเป็นว่ามารอติดตามชมพร้อมกันต่อไปนะคะ ว่าใครที่เป็นสาเหตุทำให้หนุ่มบอย ปกรณ์เดือดกลาง ไอ จี ได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่ผ่านมานะคะ เจ้าตัวก็โพสต์แต่คลิปตลกๆนะคะ แซวคนในครอบครัวบ้างบางครั้งนะคะ และครั้งนี้ค่ะคงเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์เดือดแบบนี้ เอาเป็นว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร แล้วจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าใครที่เป็นลูกหนี้บอย ปกรณ์ เราจะมาติดตามไปพร้อมๆกัน และหากมีความคืบหน้าจะรีบมารายงานให้ทราบเลยค่ะ